คือยตนะภายในภายนอกกระทบกันปั๊บก็เกิดตัวรูปคือเกิด image ขึ้นมา ถ้าหากว่านามสร้างรูปขึ้นมาปั๊บ ถ้าไม่มีตัวปรมัตถ์เข้าไปก็หมายความว่า รูปก็ต้องสร้างตัวขึ้นมันไปเรื่อยๆจากรูปที่ปรากฏพับเป็นรูปสไลด์ใช่ไหมต่อไปก็จะแตกเป็นรูปของ เรื่องขึ้นมาสร้างภาพสไลด์เหมือนกับพอเราหยุดภาพพับเนี่ยภาพมันก็นิ่งใช่ไหมแต่พอดำเนินเครื่องต่อไปปั๊บภาพก็จะเคลื่อนไปเป็นเรื่องเป็นราวแล้วต่อไปตรงนั้นท่านเรียกว่าสังขาร นะ ตัวสังขารปรุงแต่งไปก็ให้เกิดการรับรู้แยกสีแยกสันแยกเรื่องแยกราวออกมาก็เป็นวิญญาณ แล้วก็เกิดความรู้สึกสิ่งที่เราคิดขึ้นมาว่าสิ่งที่เราสร้างภาพขึ้นมาสร้างด้วยความพอใจหรือไม่พอใจ ตัวสร้างภาพพอใจไม่พอใจก็คือเกิดเป็นความอยากขึ้นมา อยากจะให้มันเป็นไปอย่างที่เราพอใจหรือไม่อยากจะให้มันเป็นที่อยากไม่พอใจ เมื่อความอยากประกอบขึ้นมาก็ดำเนินที่จะให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาก็ทำให้ความอยากนั้นเข้มขึ้น พอเข้มความอยากนั้นเข้มมากขึ้นก็บังคับปากพูดบังคับกายกระทำ ก็เป็นกรรมขึ้นมาใช่ไหมเมื่อการกระทำปากพูดการกระทำครบทั้ง3อย่างแล้วทีนี้ ครบทั้ง3อย่างตอนแรกเกิดทางจิตต่อมาก็มาเกิดทางกายต่อมาก็เกิดทางวาจาครบ3อย่าง ก็เกิดเป็นภพเป็นชาติขึ้นมา และภพชาติอันนี้ก็มาสร้างตัว แก่ คือจำดับไปมันเกิดแล้วก็ต้องแก่ใช่ไหมอันนั้นก็คือตัวแก่ก็คือชรามรณะ คือตายไป และความตายของความคิดนั้นความคิดเก่าตายไปความคิดใหม่ผุดขึ้นมา ความคิดเก่าตายไปความคิดใหม่ผุดขึ้นมา ก็เป็นโสกะปริวะเทวะไปตามลำดับ แล้วมีการกระทบใหม่ก็เริ่มต้นใหม่อยู่อย่างนี้เรื่อยไปอันนี้เป็นขบวนการของการเกิดนะ ของการเกิดซึ่งมันไม่ซับซ้อนหลังจากที่พระพุทธเจ้าท่านมาเปิดเผยท่านมาแสดงหน้าที่ของพระพุทธเจ้าทั้ง4อย่างใช่ไหม ว่าทุกคนที่มาเกิดต้องทำนะพุทธเจ้าเนี่ยพุทธภาวะมาเกิดต้องทำหน้าที่4อย่าง หนึ่งก็คือเปิดของที่ปิด2หงายของที่คว่ำ3ชูแสงสว่างใน แก่ ในที่มืดบอกทางแก่คนหลงทางและชูแสงสว่างในที่มืดทั้ง4ประการเนี่ยนะ <coughs> ทีนี้เมื่อมีการเกิดจากนามนะเราเกิดมาก็มาจากนามเมื่อตาของพ่อของแม่เรากระทบกันเกิดชอบกัน ก็เราเกิดตรงนั้นใช่ไหมแต่เมื่อท่านไม่ได้เจริญสติไม่ได้เจริญปรมัตถธรรมมาก่อน ตัวการกระทบทำให้เกิดการความคิดขึ้นมาปั๊บมันก็ดำเนินของมันไปเรื่อยๆแหละไม่หยุดจนกระทั่งมันเป็น ตลอดสายของมันเราเรียกว่า ปฏิจจสมุปบาทเกี่ยวเนื่องกันตามดับพันกันไปเรียกว่าสายโซ่สายโซ่แห่งการเกิดมีอยู่12ห่วงนะที่ท่านทำสายปฏิจจ12ห่วง ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านก็เกิดขึ้นอุบัติขึ้นมาท่านก็มาพบ อันนี้ตามลำดับอย่างที่เราดูพุทธบัตรช่วงต้นนะ มาพบอาการนี้ตามลำดับแล้วก็มาเจริญ วิปัสสนา ท่านทำสมถะมาตั้ง 5-6 ปีเพื่อแสวงหาทางออกนั่นเองแต่ไม่พบ พอปีที่6แล้วท่านถึงได้พบว่าอ๋อตรงนี้เองกลับมาสู่ต้นตอใหม่ตอนแรกท่านแสวงหาข้างนอกใช่ไหมแสวงหาข้างนอกว่าจะทำยังไงให้จิตมันหลุดพ้นทำให้จิตสงบแสวงหาเท่าไรเท่าไรทำสมาธิเท่าไรทรมานตัวเองเท่าไรก็ จิตก็สงบไม่ได้เพราะไม่ตรงเหตุของมัน แต่พอท่านมาบำเพ็ญเพียรทางจิตท่านมากลับมาดูใจของตัวเอง เริ่มเห็นต้นตอว่าอ๋อใจมันสร้าง ความคิดแล้วมันถึงได้คิดออกไปเรื่อยๆทีนี้ทำตัวอะไรเดี๋ยวมาสร้าง ตัวอะไรถึงจะมาสร้างความคิดท่านกลับย้อนเข้ามาดู ปั๊บได้ตัวปรมัตถ์ขึ้นมาเลยไอ้ต้องย้อนกลับมาดูตัวใจตัวเองปรมัตถ์เกิดขึ้นเลยพอเห็นปรมัตถ์อ๋อ ตัวใจนี่เมื่อสร้างตัวรูปแล้วอะไรอ่ะที่จะมาสร้างตัว รู้ขึ้นมา ตัวกลับเข้ามาดูปั๊บเกิดตัวรู้ขึ้นมา ท่านก็มาพัฒนาตัวรู้ตัวรู้สึกตัวเนี่ยขึ้นมา พอจับเขาจับเงื่อนจับต้นเหตุได้ปั๊บเนี่ยซึ่งตัวรู้สึกตัวในความจริงทุกคนมีอยู่แล้วเพียงแต่เชื่อมั่นท่านเองเชื่อมั่นว่าเนี่ยตัวรู้สึกตัวเนี่ยเป็นตัวที่ตัด กระแสของการเกิดได้ก็คอยรวมจิตเข้ามาแล้วลึกอยู่ในกายแต่เนื่องจากว่าตัวรู้สึกตัวของเราเนี่ยยังไม่เข้มข้นยังไม่มั่นคงไม่สามารถคมชัดพอที่จะตัดสายโซ่แห่งการเกิดได้เพราะอะไรเพราะความเชื่อมั่นของเรายังไม่พอ แต่พระองค์ใช้ความเชื่อมั่นเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะ ยามต้นเนี่ยรวมได้หมดเลย นะไอ้ความเชื่อมั่นศรัทธาเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย แต่เราบางคนปฏิบัติธรรมมา10 ปี 20 ปีความเชื่อมั่นก็ยังไม่พอไม่สามารถจะตัดสายโซ่ของความคิดได้แต่พระองค์สามารถสร้างความเชื่อมั่นได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงตัดได้เลยเพราะความเชื่อมั่นในความรู้สึกตัวมันมีอยู่แล้วใช่ไหมตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยตั้งแต่ตื่น จนหลับความเชื่อมั่นศรัทธาตัวนี้ความรู้สึกตัวเนี่ยมันมีพอแล้วความปรมัตถ์ความรู้สึกที่เป็นปรมัตถ์อันนี้มันมีพออยู่แล้วแต่ความเชื่อมั่นในตัวปรมัตถ์ตัวนี้ของเรายังไม่รุนแรงพอมันจึงไม่ชาร์ปไม่คมนะแต่พระองค์มาเกิดเห็นตัวนี้ปั๊บก็เกิดการรวบรวม พลังจิตทั้งหมดมาอยู่กับความรู้สึกตัวอันนี้ก็เรียกว่าวิริยะ การพยายามที่จะรวบรวมจิตที่มันออกไปข้างนอกมาอยู่กับความรู้สึกตัวให้ชัดอยู่เสมอเนี่ยเขาเรียกว่าวิริยะ นะ แล้วก็ตั้งสติ สมาธิที่จะโฟกัสตัวรู้ที่รวมเข้ามาแล้วเนี่ยมาจดจ่อดูอาการของจิต อาการของจิตที่มันคิดหรือมันไม่คิดเนี่ยก็เฝ้าดูอยู่นั่นนะ เนื่องจากว่าของพระองค์เนี่ยเวลาโฟกัสเข้ามาของท่านจะมีความชาร์ปของโฟกัสเนี่ยมันสูงมากก็เป็นแสงเลเซอร์เลยทีเดียวนะ พอรวมโฟกัสเข้ามาปั๊บเนี่ยก็มีอะไรมา กระทบทางจิตปั๊บนี่ก็เห็นทันทีเลยนะแยกออกทันทีเลยอ๋อเห็นการเกิด ว่า จิตกับกายเนี่ยอยู่ด้วยกันไปโดยธรรมชาติ เมื่อจิตกับกายเนี่ยเกี่ยวข้องกันโดยความไม่รู้จิตกับกายเนี่ยสามารถที่จะสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา แต่ถ้าหากว่าจิตกับกายรูปกับนามเนี่ยอยู่ด้วยกันถ้ามีการกระทบปั๊บถ้ามีตัวรู้เข้ามา กั้นกลางตัวรู้เข้ามากั้นกลางระหว่างการกระทบนั้นเสีย ก็ไม่สามารถที่จะ ก่อให้เกิดรูปใหม่ได้ เหมือนน้ำกับดินนะดินเหมือนกับรูปน้ำเหมือนกับน้ำเนี่ยพอมารวมกันปั๊บอยู่กันได้ไม่นานน้ำกับดินเนี่ยผสมกันด้วยความเป็นธาตุของมันมันก็จะสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาเป็นพืชพันธยานขึ้นมาตลอด แต่เมื่อใดดินปราศจากน้ำ ดินนี้ก็จะแห้งพืชทั้งหลายทั้งปวงก็จะตาย หรือบางทีมีแต่น้ำไม่มีดินพืชทั้งหลายก็ไม่เกิดแต่เมื่อน้ำกับดินมาอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่มีสิ่งมีชีวิตเกิดเมื่อรูปกับนามมาอยู่รวมกันเมื่อไหร่ ก็มีสังขารเกิดเพราะนั้นจะมีตัวอีกตัวหนึ่งไปกั้นระหว่างรูปกับนามเนี่ย ไม่ให้ถึงกันแต่อยู่คนละส่วน แต่อยู่ด้วยกันแต่อยู่คนละส่วนเหมือนกันน้ำ อยู่ในแก้วมันก็ไม่ซึมลงดินนะน้ำอยู่ในแก้วน่าจะตั้งอยู่บนดินได้นานเท่าไหร่กี่ปีกี่ชาติก็ตาม น้ำตรงนั้นดินตรงนั้นก็ชุ่มไม่ได้เพราะมีสิ่งกั้นอยู่ ฉันใดนะ กายกับใจจะอยู่ด้วยกันนานเท่าใดก็ไม่สามารถจะเกิดทุกข์ได้เมื่อมีตัวสภาวะอันหนึ่งเรียกว่าตัวปรมัตถธรรมเข้าไปกั้นอยู่ การเกิดก็ไม่ การปรากฏเกิดขึ้นก็ไม่ปรากฏ ดังนั้นเราก็มาเจริญตัวสภาวะปรมัตถ์นี้ให้เข้มแข็งเท่านั้นเองการเกิดทุกข์ก็ไม่มีการเกิดการแก่การเจ็บการตายก็มีแต่เมื่อใดรูปกับนาม มารวมกันโดยที่ไม่มีตัวกั้นกลาง ก็การเกิดการแก่การเจ็บการตายก็ปรากฏแต่เมื่อใดรูปกับนามมาอยู่ด้วยกันมีตัวสภาวะกั้นกลางคือสภาวะที่เป็นปรมัตถ์กั้นกลางการเกิดการแก่การเจ็บการตายก็ไม่มีพระองค์มาพบจุดนี้ปั๊บ โอ้ก็พบการเกิดเลยนะ พอไม่มีการเกิดการแก่ก็ไม่มีคือหมายความว่าไม่เกิดตัวนามรูปอะ เมื่อรูปกับนามมาอยู่ด้วยกันเมื่อมีสติมีปัญญาหรือปรมัตถธรรมกั้นอยู่ทุกครั้งที่ว่าคำว่าปรมัตถ์เนี่ยต้องหมายถึงสติสมาธิปัญญานะแต่มาใช้คำรวมคำเดียวว่าปรมัตถธรรมนะ มากั้นกลางปั๊บตัว นามรูปก็ไม่เกิดเมื่อนามรูปไม่เกิดสังขารไม่เกิดวิญญาณไม่เกิด แล้วก็ทุกข์ก็ไม่เกิด ชราโสกปริวาทุกข์ก็ไม่เกิดอันนั้นก็คือเราจะเรียกว่าทุกข์ดับก็ไม่ใช่เพราะมันไม่มีการเกิด เมื่อไม่มีการเกิดก็ไม่มีการดับไม่มีการเกิดก็ไม่มีการตาย ตัวสภาวะธรรมชาติก็ดำรงอยู่ของใครของมันภาวะที่ดำรงอยู่ตามภาวะของใครของมันไม่มีการเกิดไม่มีการแก่ไม่มีการเจ็บไม่มีการตายของ นามรูป ก็ไม่มีการเกิดแก่เจ็บตายของรูปนามรูปนามคือร่างกายสังขารของเรานี้นามรูปคือความคิดที่ปรากฏในจิต